นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในสวนทุเรียนของผมนะครับ แล้วก็บ่อปลาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาประกอบบ่อปลานะครับ เป็นบ่อปลาไฮเทคของเรานะครับ เป็นบ่อปลาระบบโอเวอร์โฟลว์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ล้างพื้นอัตโนมัติเป็นบ่อปลาสำหรับคนที่อยู่คอนโดมิเนียมนะครับ หรือว่าบ้านที่มีพื้นที่ไม่เยอะมากรุ่นนี้เหมาะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไอเดียใหม่ของนายตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นของเล่นใหม่ของผม ซึ่งผมได้ออกแบบแล้วก็คิดค้นในการที่จะผลิตออกมาให้จำหน่ายกันนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามผมอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถทำเองได้ตามแบบนี้เช่นกันเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูว่าประกอบอย่างไรบ้าง หน้าที่การทำงานของตัว timer นะครับตัวระบบ Overflow ตัวท่อต่างๆทำงานยังไงเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันจะมีอยู่2รุ่น ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นเล็กนี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ ส่วนตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้นะครับตัวถังด้านล่างนะครับจะเป็น150 ลิตรนะครับแล้วก็ตัวกรองตัวนี้เบ็ดเสร็จแล้วตัวนี้ประมาณ200 ลิตรนะเกือบ200 ลิตรนะครับชุดนี้นะรวมถังกรองแล้วด้วย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นถัง60 ลิตรนะครับแล้วก็ตัวถังกรองรวมถังกรองก็จะเป็นประมาณ70 กว่าลิตรนะครับ70 ลิตรนะตัวนี้เหมาะสำหรับ ปลาเล็กนะครับปลาบอลลูนปลาสอดปลาซิวปลาสร้อยนะปลาทองนะครับปลาริวกินอะไรพวกนี้สามารถเลี้ยงได้หมดเลยนะครับเป็นบ่อปลาที่ไม่ใหญ่มากเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยที่ผมได้แจ้งไปนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรไงบ้างมาดูกันก่อนส้มแล้วเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูมาดูก่อนอธิบายขั้นตอนการทำงานก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว timer นะครับ timer ตัวเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำอัตโนมัตินะครับตัวนี้เราสามารถตั้งเวลาได้ใช้ถ่านนะครับตัวนี้คือเราไม่ต้องเสียบไฟเลยนะครับอาจจะเสียบไฟคือเรื่องของตัวปั๊มน้ำตัวนี้เสียบไฟนะครับแล้วก็ใช้ตัว timer ตัวนี้ในการตั้งเวลานะครับเพื่อที่จะจ่ายน้ำเข้าสู่ระบบนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวจ่ายน้ำนะครับแล้วก็ส่วนด้านในก็จะมีตัวล้นน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาถอดดู เนี่ยถอดง่ายมากท่านผู้ชมเห็นไหมเวลาที่เราจะถอดนี่ ถอดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูทีละชั้นนะ มาอธิบายวงจรก่อนนะครับ ด้านในท่านผู้ชมดูด้านนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำนะครับซึ่งปั๊มน้ำเนี่ยจะมีการดูดจาก skimmer ฝั่งนู้นฝั่งนู้นต้องไปดูฝั่งนู้น นะ skimmer ตัวนั้นจะดูดแล้วก็ผ่านท่อตัวนั้นมานะ จะดูดทั้งพื้นแล้วก็ผิวน้ำเลยนะครับดูดขี้ปลาแล้วก็ฝุ่นต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาสู่กองนี่มาตรงนี้ นะครับดูดมาแล้วก็เข้าปั๊มน้ำเข้าปั๊มน้ำแล้วก็ดูดขึ้นมาบนกองหลังจากนั้นก็ผ่านการดักโดยใยสังเคราะห์นะครับแล้วก็ ใยละเอียดนะครับหลังจากนั้นก็น้ำโดยถูกดักโดยใยสังเคราะห์แล้วก็จะหล่นมาหาตัวซีบานะครับซีบาตัวนี้ทำหน้าที่เป็นวัสดุกรองเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์ในการที่จะช่วยบำบัดน้ำนะครับนี่ตัวนี้ชั้น2และชั้น3นะครับ นี่ ซีบาในชุดจะแถมซีบาไป20ท่อนชุดนี้นะ20ตัวแต่ถ้าเกิดเป็นชุดเล็กตัวนี้แถมซีบาไป12ตัว ตัวนี้ท่านผู้ชมสามารถไปเพิ่มซีบาได้ผมคำนวณแล้วน่าจะประมาณ40ลงได้นะสำหรับซีบานะครับใส่ได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าเราจะมีแถมไป20ชุดในชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่ นี่แหละนี่คือความสำคัญของเรานะครับเน้นความแข็งแรงนะครับนี่ เน้นความแข็งแรงตัวนี้เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับมีความหนามีความแข็งแรงมากๆรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมาก คือถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆตัวนี้สามารถไปยืนได้เลยนะแต่ผมไม่ทดสอบยืนนะไม่ทดสอบยืนเพราะว่าตัวนี้บ่อปลาเป็นสินค้าด้วยผมไม่อยากขึ้นไปเหยียบนะครับแต่ว่าตัวนี้รับน้ำหนักได้ เยอะมากๆนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์บางคนใช้เป็นสแตนเลสแบบบางๆนะแต่ผมใช้เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ตัวหนาเลยนะครับตัวนี้แพงด้วยนะครับแพงด้วยในการที่จะรองรับน้ำหนักกองเพราะนั้นตัวนี้100 กิโลสบายมากนะครับแล้วก็ใช้เป็นน็อตสแตนเลสด้วยในการที่จะล็อกนะครับนี่อลูมิเนียมโปรไฟล์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู ระบบก่อนน้ำเข้าตัว timer เมื่อทำการจ่ายน้ำเข้าไปใช่ไหมครับพอจ่ายน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บ น้ำในบ่อก็จะมีการล้นออกถูกต้องไหมครับนี่เลยตัวนี้ครับตัวนี้ครับล้นออกสามารถปรับระดับความสูงของน้ำได้นะครับนี่ แล้วก็ปรับลงได้ตามความสูงน้ำเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวน้ำล้นนะครับนะแล้วก็ท่อผมออกแบบมาไม่ใหญ่เพื่อที่จะไม่ให้ปลาหล่นลงไปนะครับหรือตัวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมทำเป็นตัวสกิมเมอร์ในการดักเล็กๆเดี๋ยวผมทำให้นะครับนะเป็นตัวเป็นฟันปลาในการดักเพื่อไม่ให้ปลาถูกดูดเข้าไปสำหรับใครที่จะเลี้ยงปลาเล็กมากๆนะผมทำให้ได้หลังจากนั้นเมื่อน้ำล้นมาแล้วก็จะเข้ามาสู่ท่อตัวด้านล่างนะครับ ตัวล่างตัวนี้จะเป็นท่อระบบโอเวอร์โฟลว์นะครับจะมีท่อน้ำล้นนะครับแล้วก็จะมีวาล์ว ฝัดสำหรับทิ้งน้ำนะครับตัวนี้นี่ ตัวนี้เวลาที่เราต้องการเปิดน้ำให้หมดบ่อสามารถฝัดวาล์วได้เลยนะครับน้ำก็จะถูกดูดมารูนี้ส้ม ให้ลูกค้าดู นี่ อันนี้เวลาที่เราล้างนะครับล้างกองเนาะถูกดูดมารูนี้นี่ ข้อดีตัวนี้ นะที่ผมบอกว่าโอเวอร์โฟลว์แล้วยังไม่พอยังทำความสะอาดพื้นด้วยนะทำความสะอาดพื้นยังไงดูตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ไหม เวลาน้ำเข้านะครับให้ท่านผู้ชมเปิดเต็มวาล์วเลยนะครับน้ำจะเกิดแรงดันในการที่จะดันนะครับหลังจากน้ำออกไปจากรูนี้ปุ๊บ ท่อนะครับจากท่อใหญ่ผมบีบให้เป็นท่อเล็กน้ำก็จะกระจายวิ่งปื๊ด แล้วก็จะทำความสะอาดพื้นไปด้วยขี้ปลาต่างๆแล้วก็พวกเศษฝุ่นอะไรต่างๆก็จะถูกดันจากพื้นตรงเนี้ยเข้าไปหาสกิมเมอร์สะดือด้านนู้นส้มไม่เดือนนู้น เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันจะวนเข้ามานะครับแล้วก็ทำการขึ้นมาบนกลองนะครับทำการขึ้นมาบนกลองหลังจากนั้นก็จะโดนดักโดยใยสังเคราะห์นี่คือการออกแบบของผมนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่ายังไม่มีใครที่ออกแบบเหมือนผมแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยตัวนี้เป็นการคิดแบบที่แบบว่าคิดแบบให้รอบคอบเพื่อที่จะทำตัวสินค้าตัวนี้ให้มันดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมสามารถไปทำตามได้นะใครที่ต้องการทำใช้ใครที่ไม่สะดวกในการซื้อสามารถซื้อพวกลังพวกนี้มาทำใช้ได้นะครับส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนผมนะครับสามารถเข้าไปซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับแต่ว่าทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดสั่งซื้อในเพจในไลน์เนี่ยผมมีส่วนลดให้ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติว่า Shopee เนี่ยราคาสมมตินะราคา100เนี่ยใน Shopee LAZADA ราคา100ในเพจในไลน์เนี่ยผมลดให้ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะเหลือประมาณ90หรือ80กว่าบาทนะอันนี้คือราคาที่ผมสามารถลดให้ได้เพราะว่า Shopee กับ LAZADA จะบวกเปอร์เซ็นต์ผมค่อนข้างเยอะใครที่อยากสนับสนุนผมโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านบริษัทของจีนเนี่ยสามารถเข้าไปอุดหนุนผมได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อในเพจในไลน์ได้นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าวัสดุที่ผมใช้ทุกอย่างนะครับตัวนี้อลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับเกรดดีนะครับนะแข็งแรงมากนะครับท่อต่างๆข้อต่อต่างๆใช้เป็น SCG กับน้ำไทยแล้วก็ timer แล้วก็วาล์วต่างๆพวกนี้ปั๊มน้ำใช้เป็นของโซโบนะครับนะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมอยู่แล้วแล้วก็ซีบาร์ต่างๆใช้เป็นเกรดดีหมดเลยถังพลาสติกต่างๆใช้เป็นเกรดดีแข็งแรงนะครับราคาอาจจะไม่ถูกผมต้องแจ้งก่อนเลยนะครับถ้าเกิดผมออกแบบอะไรแล้วผมไม่อยากทำแบบว่า คือใช้ของที่คุณภาพต่ำๆแล้วมาขายถูกผมไม่เอานะครับผมไม่เอานะครับผมจะเน้นเรื่องคุณภาพสินค้านิดนึงเพราะฉะนั้นราคาอาจจะไม่แพงมากแต่ก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนี่ผมแจ้งตรงๆนะครับแล้วก็ส่วนใครที่จะทำตามนะครับก็สามารถใช้วัสดุที่ drop ลงมาจากนี้ได้นะครับ drop ลงมาจากนี้ได้เพื่อที่จะใช้งานแล้วก็คือ สะดวกเราอะประมาณนั้นนะเราสะดวกประมาณไหนก็ควรจะใช้ประมาณนั้นนะครับไม่ต้องใช้แบบดีอะไรเหมือนผมเลยนะครับสามารถใช้เป็นตัวธรรมดาก็ได้หรือจะใช้เป็นตัวอย่างดีก็ได้นะครับสามารถทำได้สามารถประกอบตามแบบได้เลยนะครับแต่ผมจะ ขึ้นรูปไปให้นะครับจะขึ้นรูปไปให้ก็คือสามารถประกอบตามแบบตัวนี้ได้เลยนะตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของผมนี่ยังอธิบายเรื่องนี้ไม่จบเลย เรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทีเด็ดของผมนะกับตัว timer ระบบเปลี่ยนน้ำอัตโนมัติระบบทำความสะอาดพื้นอัตโนมัติสกิมเมอร์สะดือเทียมนะครับผมออกแบบมาให้ match กันหมดเลยสำหรับถังกรองตัวนี้กับตัวกรองด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำบ่อปลาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า สะดวก ง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยผมบอกได้เลยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอ่ะคนที่ทำงานนะเช้าต้องทำงานเย็นกลับมาเนี่ยคือตัวเนี้ยมาถึงปุ๊บมันทำความสะอาดอะไรให้หมดเลยนะคือเราไม่ต้องไปเหนื่อยกับมันเลยนะครับในการเลี้ยงปลาแล้วก็เรามีหน้าที่คอยเช็คถังกรองคลอรีนก็พอนะว่ากรองคลอรีนเรามันคาร์บอนมันเสื่อมคุณภาพหรือยังเนี่ยก็เปลี่ยนสารกรองแค่นั้นแหละนะครับตัวกรองคลอรีนเราก็มีจำหน่ายสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับสามารถซื้อไปเพื่อที่จะต่อเข้ากับตัว timer ตัวนี้ได้ นะสามารถทักมาสอบถามได้นี่ก็เป็นของเล่นใหม่ของนายตัวเองที่ได้ออกแบบมาเพื่อให้คนที่มีเวลาน้อยให้คนที่พื้นที่จำกัดให้คนที่ต้องการความสะดวกสบายให้คนที่อยากเลี้ยงปลาเว้ยแต่ว่าไม่มีเวลาผมจัดให้เลยสำหรับชุดนี้นะครับเอาไปใช้กันนะครับส่วนใครที่อยากจะทำเองอยากปรึกษาผมให้คำแนะนำฟรีไม่กักนะครับนะแต่คนที่จะทำไปเพื่อจำหน่ายผมไม่บอกนะครับ ผมไม่บอกสูตรของผมต่างๆนะครับหรือว่าจะดูไปทำแบบก็ได้นะแต่ระวังของลอกเลียนแบบนะครับตอนนี้กองคลอรีนนายตัวเองก็มีลอกเลียนแบบเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่ว่าถือว่าเป็นผมคิดในแง่ดีก็คือว่าอันไหนที่มีคนลอกเลียนแบบแสดงว่าอันนั้นขายดีอันนั้นใช้ดีนะไปดูสินค้าผมนะครับใน Shopee ใน LAZADA นะครับขายได้รวมกันน่าจะเยอะมากๆนะครับเป็นหมื่นชิ้นและกองคลอรีนรวมในเพจรวมอะไรด้วยกองคลอรีนนายตัวเองขายดีมากๆนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อุดหนุนผมส่วนใครที่ไปซื้อของก๊อปไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะถือว่า การที่เขาทำสินค้าที่มีทรงมีลักษณะเหมือนของผมเนี่ยแสดงว่าสินค้าผมขายดีนั่นก็เป็นข้อดีเราต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นความคิดของผมที่เราไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับนะแล้วก็มีกองคอลีนรุ่นใหม่ด้วยขอกองคอลีนหน่อยพี่กิตง่ายๆเลยตัวนี้เปลี่ยนน้ำอัตโนมัติทำความสะอาดพื้นอัตโนมัติแล้วก็มีระบบสกิมเมอร์สะดือดูดขี้ปลาเข้าไปทิ้งในวัสดุกรองตัวดักตัวแรกก็จะดักแล้วก็ปล่อยน้ำมาชั้น 2 ชั้น 2 ก็จะทำการบำบัดด้วยแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียชั้นดีจุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับในการที่จะบำบัดน้ำนะชั้น 2 ชั้น 3 นะครับผมจะไม่ออกแบบเป็นม่านน้ำเพราะถ้าเกิดบอกออกแบบเป็นม่านน้ำถังกรองถังนั้นจะไม่ช่วยในการกรองเลยนะครับมันจะได้ความสวยงามอย่างเดียวสังเกตดูว่าผมจะไม่ออกแบบเป็นม่านน้ำเลยไม่ว่าสินค้าผมจะเป็นกองคอนโดตัวนู้น หรือจะเป็นกองบ่อปลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมจะไม่ออกแบบเป็นม่านน้ำเลยเพราะว่าทำให้ถังตัวนั้นมันไม่ได้คุณภาพและการที่ออกแบบเป็นน้ำหยดก็ไม่ได้คุณภาพเช่นกันมันไม่ใช่ช่วยในการกรองมันเป็นการช่วยในการดักต้องเข้าใจก่อนนะครับการเลี้ยงปลามันจะมีเรื่องของการดักและก็การกรองนะครับกรองชีวภาพคือน้ำจะต้องขังนะครับน้ำจะต้องขังแล้วก็น้ำจะต้องมีการหมุนเวียนนั่นคือการกรองชีวภาพนะครับการดักคือน้ำจะต้องไหลผ่านและน้ำจะต้องไม่ขังนั่นคือการดักใครที่เลี้ยงปลาต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับหลายคนเลี้ยงปลาไม่เข้าใจแล้วก็คนที่ทำสินค้าขายบางเจ้านะบางเจ้าผมต้องคือไม่ได้ตำหนินะแต่คืออยากจะบอกว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจก่อนอย่างผมมีประสบการณ์ในการเลี้ยงผมบอกตรงผมเลี้ยงปลาน่าจะไม่เกิน6 ปีแต่ว่าทีเนี้ยผมเป็นคนที่เลี้ยงปลาแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดนะครับใส่ใจในรายละเอียดแบบว่า เลี้ยงปลาด้วยแล้วก็เราสังเกตด้วยเฮ้ยมันเกิดอะไรกับปลา มันมีปัญหาตรงไหนเราต้องแก้ไขตรงไหนเราต้องเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เราต้องแก้ไขแบบนี้เอ้ยแบบนี้ไม่ได้ต้องแก้ไขนี้นั่นคือผมจึงได้มีนายตัวเองแล้วก็สินค้านายตัวเองจำหน่ายเหมือนทุกวันนี้แล้วก็ขายดีด้วยนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมที่คอย support ผมถ้าเกิดว่าไม่มีท่านผู้ชมทุกคนผมก็ไม่ได้อยู่ทุกวันนี้นะไม่ได้แบบ ไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ไม่ได้อะไรเหมือนทุกวันนี้นะครับผมยังเช่าบ้านเช่าอะไรเขาอยู่เลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงอันนี้ขอบคุณจากใจ นะครับตอนนี้ก็มาซื้อบ้านอยู่ที่จันทบุรีแล้วก็มีสวนทุเรียนด้วย สามารถมากินทุเรียนได้ด้วยนะครับนะนี่อันนี้ต้องขอบคุณ FC ทุกคนที่คอย support คอยสนับสนุนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกมีเขาเรียกว่ามีบุญคุณนะมีบุญคุณสำหรับใครที่ support ผมเพราะว่าทำให้ผมได้มายืนอยู่จุดนี้ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามออกแบบสินค้าให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะพยายามผลิตสินค้าให้มีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนใครที่อยากจะทำเองผมก็จะมีคลิปแบบนี้แหละคือมีเรื่องการขายด้วยแล้วก็มีเรื่องการให้ไปทำเองด้วยในการที่จะทำให้จำหน่ายนะครับตัวนี้ก็เป็นแลกเปลี่ยนเป็นคำขอบคุณที่ผมได้ขอบคุณทุกคนโดยการเนี่ย ทำให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมีรูปอินเสิร์ตขึ้นให้ด้วยนะครับว่า มีรูปแบบไหนอะไรไงสามารถไปต่อกันได้นะไปต่อตามรูปแบบในคลิปนี้ได้เลยหรือว่าใครที่ดูจังหวะผมถ่ายตรงนี้อยู่เนี่ยก็สามารถหยุดคลิปนะครับแล้วก็ดูว่าผมใช้ท่อแบบไหนใช้อะไรพวกนี้สามารถทำได้เลยไม่ยากผมบอกได้เลยว่าการออกแบบถ้าเกิดว่าเรามีจินตนาการนะครับมีจินตนาการมีไอเดียเนี่ยผมบอกได้เลยการออกแบบนี้เป็นเรื่องง่ายมากนี่คือไอเดียของผมที่ผมได้ออกแบบมาแล้วก็มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถไปทำกันได้หรือใครต้องการจะอุดหนุนผมสามารถอุดหนุนในเพจในไลน์ได้หรือ Shopee Lazada ก็ได้แต่ Shopee Lazada ก็เหมือนสนับสนุนผมด้วยสนับสนุนแอปจีนด้วยนะครับต้องบอกตรงๆแบบนี้แต่ว่าถามว่าไปซื้อได้ไหมก็ไปซื้อได้นะครับแบ่งปันกันได้นะครับส่วนใครต้องการซื้อในราคาที่ถูกกว่านั้นนะครับไม่มีส่วนลดก็สามารถซื้อในเพจหรือในไลน์ของผมได้เนาะนี่ก็เป็นวิธีการประกอบนะเดี๋ยวเรามาประกอบดูอีกทีนึงอ่ะก่อนที่จะจากกันไปประกอบให้ดูก่อนตัวนี้ชั้นล่างนะตัวนี้ไปต่อน้ำประปานะครับ timer ไปต่อน้ำประปาแล้วก็ใส่ถ่านตั้งเวลานะส่วนตัวนี้ต่อท่อน้ำทิ้งนะครับนี่ต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ตั้งระดับให้ดูในตู้ตัวนี้ตั้งระดับความสูงของน้ำนะครับความสูงน้ำสามารถตั้งระดับได้นะครับตัวปั๊มผมต่อไปให้แล้วนะตัวปั๊มใช้เป็น WP 2550นะครับตัวนี้ 2,800 ลิตรต่อชั่วโมงแต่วิ่งจริงประมาณ 2,200 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้นะ WP 250ตัวนี้ประกอบไปให้หมดแล้วนะตัวท่อเราจะประกอบให้หมดแล้วนอกจากตัว timer ผมจะไปถอดก่อนเวลาส่งไปตัวนี้จะไม่ประกอบอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกหักด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยจะประกอบให้แล้วนะตัวนี้ท่านผู้ชมก็สามารถไปประกอบได้ ถอยให้ดูก่อน นี่ มันจะเป็นอย่างนี้แต่ผมจะแยกไปให้จะใส่ไปในถังให้เวลาท่านผู้ชมไปประกอบปุ๊บใส่ยางรองนิดนึงยางรองอยู่ไหนนะพี่กิต ยางรองอยู่ไหนแล้วครับ เอาเป็นว่าตัวนี้มันจะมียางรองสีดำๆอยู่เราใส่ยางรองก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ตัวนี้ แล้วก็ประกอบด้านนี้เลย นี่ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นเลย ถังที่เหนียวอยู่นะไม่แตกง่ายไม่ต้องกลัวนี่ขันให้แน่นแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ไปต่อประปานะครับตัวนี้ต่อประปาแล้วก็ตัวนี้ต่อท่อน้ำทิ้งต่อน้ำเสียนะตัวนี้ท่อน้ำเสียตัวนี้จะเป็นน้ำล้นจากบ่อลงไปแล้วก็ตัวนี้เวลาที่เราเปิดเพื่อเปลี่ยนน้ำนะครับถ่ายน้ำออกหมดบ่อเนี่ยต้องเปิดแต่ถ้าเกิดไม่ถ่ายเราก็ปิดไว้นะครับ เวลาที่ตัวนี้ทำงานนะครับน้ำเข้าไปด้านในน้ำที่เกินมามันก็จะล้นออกรูนี้ ล้นออกรูนี้แล้วก็ทิ้งไปนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ หัวทำความสะอาดนะครับเวลาน้ำเข้าไปเปิดน้ำให้สุดเลยนะครับน้ำก็จะฉีดถูกฉีดไปปื๊ด แล้วก็มันจะฉีดพื้นแล้วก็พื้นพวกนี้ขี้ปลาอะไรต่างๆก็จะวิ่งเข้าไปหาสกิมเมอร์สะดือด้านนู้นส้ม นั่นแหละแล้วก็จะถูกดูดมาตามท่อส้มไม่ดูตามท่อถูกดูดมาตามท่อครับนู่นดูดมานี่เลยพอดูดเข้ามาแล้วก็เข้ามาหาปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็จะดูดเข้ามาหาวัสดุกรองตัวนี้เราก็จะเรียงวัสดุกรองแบบนี้ ชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดชั้นล่างสุดอยู่นี่ นี่ชั้นล่างสุดวางนี้นะครับ แล้วก็ นี่ให้มันดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้ต้องวางสลับกันนะอันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนตัวนี้ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องวางสลับกันแบบนี้ แบบนี้ นี่แล้วก็ตัวถังกรองด้านบน นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ใยสังเคราะห์ตัวนี้ท่านผู้ชมจะต้องเปลี่ยนนะครับประมาณอาทิตย์ละครั้งตัวนี้เปลี่ยนบ่อยนิดนึงเพื่อให้บ่อปลาท่านผู้ชมใสปิ๊งแค่นั้นเองนะครับ UV ผมจะไม่มีไปในชุดนะแต่ท่านผู้ชมต้องซื้อใส่ด้วยนะครับสำหรับ UV นะครับซื้อใส่เพื่อให้น้ำมันใสอีกแรงนึงเป็นอีกแรงนึงที่ทำให้น้ำใสนะครับแต่ว่าที่ผมไม่มีไปเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเรื่อง UV ผมไม่ได้ผลิตเองผมก็เลยไม่กล้าที่จะรับประกันนะครับสองก็คือว่าการขนส่ง ผมกลัว UV จะแตกนะครับต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเพราะนั้น UV ท่านผู้ชมจะต้องไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ใยสังเคราะห์ตัวนี้ก็วางไว้นี่แหละหยิบมาทำความสะอาดได้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ไปลองด้านนี้ ส้มมาดูใกล้ๆครับทีนี้ ลองด้านนี้นะครับแล้วก็ใช้ใยสีขาววางด้านบน แค่นี้เองเสร็จแล้วแล้วก็ท่อตัวนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่าเป็นท่ออะไรตัวนี้เป็นท่อบายพาสนะครับ ท่อสำหรับกรณีที่วัสดุกองตันแล้วน้ำล้นตัวนี้ผมออกแบบมาให้น้ำมันล้นเพื่อลงไปด้านล่างน้ำมันจะได้ไม่ต้องล้นถังกองข้างๆนี่คือการออกแบบของผมเพราะนั้นเนี่ยผมออกแบบอะไรแม้แต่นิดเดียวผมใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับนี่คือการใช้งานของกองคอนโดไม่ใช่ นี่คือการใช้งานของบ่อปลาระบบโอเวอร์โฟลว์เปลี่ยนถ่ายน้ำอัตโนมัติแล้วก็ทำความสะอาดพื้นอัตโนมัติบอกได้เลยว่าใครที่เอาไปใช้ ติดใจแน่นอนนะครับนี่คือไอเดียของผมเองนะครับยังไม่มีใครทำแน่นอนใครที่ต้องการทำเองทำได้ใครที่ต้องการซื้อผม ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเข้าไปทักสอบถามซื้อกันได้นะแต่ราคาบอกได้เลยว่าไม่ถูกนะวัสดุใช้แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมฝากสินค้านิดนึง กองคอลีนแบบตั้ง 1.5 ลิตรรุ่นใหม่ของนายตัวเองนะครับนะแล้วก็กองแขวนแบบแขวน รุ่นใหม่ของนายตัวเองจะบอกกองแขวนแบบตั้งก็ผิดอีกนะมันต้องแบบเอ้ยแบบแขวนเอ้ยแบบแขวน เฮ้ยหล่น ยังไม่ได้ใส่กาว <laughs> นี่ตอนนี้ยังไม่ใส่กาวท่านผู้ชมนะดูก็ดูมันทนทานแค่ไหนคิดดูหล่นยังไม่แตกเลยนะครับต้องบอกก่อนตัวนี้เดี๋ยวเวลาที่ใช้งานจริงอ่ะ ช่างก็จะต้องใส่กาวให้ก่อนนะใส่กาวแล้วก็ถึงจะจัดส่งให้ได้ตัวนี้เป็นกองแขวนนะครับกองคอลินเดี๋ยวจะมีคลิปวิธีการเปลี่ยนคาร์บอนด้วยนะครับตัวนี้ ใครที่ใช้บ่อปลาเล็กๆแบบนี้ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้นะครับสำหรับกองคอลิน2รุ่นนี้นะ เลี้ยงปลากองคอลินสำคัญมากนะครับถ้าไม่มีปลาของท่านอาจจะตายได้น้องปลาเราอาจจะป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ด้วยนะโอเควันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถทักมาสอบถามได้ฝาปิดไปไหนอะ ฝาปิดอยู่ไสเอาอยู่นี่ ใครมีข้อสงสัยทักมาสอบถามได้นะครับผมบอกได้เลยว่าใช้ดีแน่นอนการันตีโดยนายตัวเองนะครับแล้วก็ ใน Shopee Lazada เดี๋ยวผมจะขึ้น หน้าร้านค้านะครับหรือว่า สินค้าต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายนายตัวเองด้วยเพราะบางคนดูคลิปผมแล้วก็ไปซื้อผิดไปซื้อร้านอื่นเนี้ยเยอะเยอะมากเลยนะครับไปซื้อร้านอื่นแล้วก็มาถามผมอีกนะว่าใช้ยังไงผมบอกผมไม่ได้ออกแบบผมก็งงเอ๊ะเพราะว่าตอนนี้มีคนออกแบบสินค้าเหมือนผมเยอะมากนะครับนะแต่ไม่เป็นไรซื้อร้านไหนก็ได้ผมไม่กักนะแต่ว่าของผมเน้นคุณภาพแค่นั้นเองนะยังก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support มาถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ขอให้เลี้ยงปลาให้สนุกทุกคนบ๊ายบาย